โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับคิมก็มาเล่นในโหมดของ e l a n g e l นะครับลง One Man เหมือนเดิมเลยนะ โพชิงกิเมื่อกี้นะครับเห็นคนลงอยู่นะครับประมาณตี้ดึงหรือเปล่าแต่ว่าเขาลงในเมืองนะครับ คิมมาลงตรงแหลม ตรงที่คิมลงนี้เขาเรียกว่าแหลม <laughs> นะ ไกลๆครับมีเสียงปืนยิงนะ คาดว่าน่าจะเป็นบอทนะครับ บอทน่าจะเยอะนะแถวนี้ โอเคเดี๋ยวเล่นเป็น M16 แล้วก็ AK นะครับ นี่ไง เปิดก่อนเลยน็อก1ครับ น็อก2โอเคอันนี้บอทนะเฮ้ย หลังมีอีกครับ อันนี้น่าจะคนหรือเปล่า น็อกได้3ครับ ชื่อเหมือนบอทเลยน่าจะบอทนะ น็อกบอทไป3โอ้โหคิดนึกว่าเป็น M4 นะตรงเนี้ยแต่ว่าเป็น M16 น็อกไป4ครับ บอทจะลัดบอทเราไม่ได้ เฮ้ยวิ่งอีกครับ น็อกไป5โอ้โห บอท5ตัวบอทโคตรเยอะนะแถวนี้บอทเยอะมากๆเลยนะทุกคน ขอซ้ำก่อน สัก1คิว โอเค ตรงซ้ายมือมองไม่เห็นแล้วอะเฮ้ย ตอนนี้คนน็อกหรือเปล่า บอทไม่ใช่คน ใช่ครับ ซ้ำก่อนนะ โอเคเดี๋ยวกลัวโดนบอทมาแย่งบอท <laughs> โดนบ่อย เฮ้ย ข้างหน้ามีคนนะครับ เดี๋ยวนะ ยืนเก็บของอยู่หรือเปล่านิ่งเลย โอเคเรียบร้อย ข้างหน้ามีอีกครับ เฮ้ย ข้างหน้ามีแล้วก็มีคนโดดลงจากบ้านนะครับ น่าจะไปดึงกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สายตาต้องไกลนะทุกคนเฮ้ยนี่ไง โอเคน็อกได้อีกครับ ข้างหน้ามาครับ เขาวิ่งละ เรียบร้อยคนนี้น่าจะ ตามได้นะโอเค เดี๋ยวคิมจะอ้อมขวาไปนะครับทุกคน ไอคนที่น็อกตรงนี้เมื่อกี้ ไปไหนแล้ว ในบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวคิมเข้าไปดูนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปนะครับทุกคน ไม่เจอแฮะบนบ้านมีหรือเปล่า บนบ้านก็ ไม่มีนะ ไปไหนไม่รู้แล้วว่ะทุกคน <laughs> หาคนน็อกไม่เจอ โอเคเดี๋ยวเราอ้อมไปนะทุกคนเขายิงกันอยู่ใกล้ๆเลยนะ ข้างหน้าเลยนะครับ อยู่หลังกำแพงนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆเลยนะฮะเดี๋ยวคิมจะดักอยู่ตรงนี้นะทุกคน เฮ้ยมาละ เรียบร้อยน่าจะซ้ำได้นะ โหตรงนี้กล่องโคตรเยอะเลย กล่องเยอะมาก แล้วก็เมื่อกี้มีเสียงปืนหลุดนะครับ เหมือนจะในเมืองหรือเปล่า เสียงเหมือนในเมืองเลยนะ รีบเก็บฮะ เดี๋ยวเพื่อนเขามา เฮ้ย มีคูณ6ด้วย โอเค เดี๋ยวคิมเข้าบ้านก่อนนะทุกคน อันตรายนะ อยู่เก็บนาน เก็บของนาน เดี๋ยวเพื่อนเขามานี่แบบยิงเราฟรีๆเลยนะ คิมยิ่งเป็นคนแบบเก็บของช้ามาก เดี๋ยวไปดูต่อครับว่ามีปืนออโต้อะไรหรือเปล่า โอเค มีสกานะครับ เปลี่ยน M16 เป็นสกาดีกว่านะครับ เอ้า scope คิมหาย เวละ นี่แหละมันจะช้าเพราะแบบนี้แหละทุกคน กระเป๋าเต็มแล้วเวลาเก็บปืนเก็บอะไรเงี้ย scope มันตกนะ เพราะมันเก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้นะ บางครั้งนี่เวลาเล่นนะครับ เก็บปืนอยู่แบบเก็บปืนอย่างไวอะ พอขับรถไปปุ๊บ กดดู scope เอ้า scope หาย จริงๆเนี่ยคือแบบกระเป๋ามันเต็มนะ แล้วก็ scope มันหลุดไปนะครับ เดี๋ยวคิมขออยู่บ้านนี้สักแป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้มันมีเสียงปืนมาจากในเมืองนะครับ กลัวเขาดักอยู่นะ โอเค เงียบกริบ วิ่งต้องระวังแถวหน้าต่างด้วยนะครับ ชั้น2 เดี๋ยวฮิมจะปีนหลังคาบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ไปดูนะว่าเขาอยู่ตรงไหน เพราะมีแน่นอนแหละ เขาอาจจะดักเก็บเราอยู่ก็ได้ทุกคน ยิงเพื่อนเขาไปเยอะไง เฮ้ย โห เจอละ อยู่ข้างบน โอ้โห ไม่น็อก เจ็บมาก เท้าโผล่ เรียบร้อย โอ้โห เท้าโผล่นะ น่าจะหมดแล้วแหละครับ โพชิงกิ เดี๋ยวเราลุยต่อเลยดีกว่า มีคน เหยียบเลย ตอนนี้น่าจะบอทอีกแล้วนะทุกคน นี่ บอกบอทว่าไม่ต้องเล่น นายจงไปเกิดใหม่ซะ <laughs> เมืองนี้มีคนหรือเปล่า เฮ้ย มีเสียงปักกี้ครับ เขามารับเพื่อนนะ 2 คน เรียบร้อย โอ้โห คนขับไม่น็อกอะทุกคน โดนหัวแล้วก็โดนตัวไปเม็ดนึงนะ สงสัยแบบจะเจ็บโคตรหนักเลยอะ เดี๋ยวไปดูเพื่อนเขาก่อนว่าน็อกอยู่ตรงไหน หาไม่เจอเฮ ไปแอบอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวคิมขอวนดูปักกี้ก่อนนะครับว่าเขา จอดหรือเปล่า ถ้าจอดก็น่าจะจอดแถวบ้านนี้แหละ จอดปั๊มยา เอ้าไม่อยู่ ทิ้งเพื่อนไปเลยเหรอ นี่ไง เพื่อนเขามอบเลย ไปอย่างไกลอ่ะ เพื่อนแบบน้อยใจมาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคิมจะไปกบดานอยู่ตรงบ้านข้างหน้านะ เฮ้ย มอไซค์มา โอ้โห ขับผ่านด่านไม่ชะลอเลยเราอะ <laughs> ล่วงสอง มากันสองคนด้วยนะ ขอกระสุนเขียวหน่อยครับ เดี๋ยวเกมนี้คิมจะเล่นเป็นสกาแล้วก็คูณ6นะครับทุกคน สกาใส่คูณ6นี่แหละ ไม่ค่อยได้เล่นแฮะ เดี๋ยวเกมนี้ขอเล่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูอีกกล่องว่ามีอะไรมั่ง โอ้กล่องนี้กระสุนเขียวเยอะ เดี๋ยวทิ้งกระสุน AK ก่อน โอเค แล้วเก็บกระสุนเขียวไว้ คิดว่า สกาเนี่ยต้องได้สเปรย์แบบยับๆแน่นอน ตรงนี้ขอบวงพอดีเลยนะ location อย่างดี แล้วก็ นี่ไงเสียงปืนหลุดแล้ว ข้างหน้านะครับ เมืองข้างหน้ามีคนนะครับทุกคน แล้วก็เขาอยู่นอกวงด้วยนะ ก่อนหน้านี้คิมขับผ่านไมต้าแล้วก็เห็นรถจอดอยู่ แล้วก็ตรงเนี้ย เมืองเนี้ยมันบังเอิญมากเลยขับมาแล้วแบบว่าอยู่ขอบวงพอดีเลยนะ แล้วก็ในเมืองเขาน่าจะบวกกันอยู่นะครับ คือถ้าเขาจะหนีอ่ะเขาก็ต้องหนีมาทางเราแหละ เพราะว่า ตรงเนี้ย มันเป็นทางที่แบบขับตรงเข้ามาในวงเลยนะครับ วงบีบมาแล้วทุกคน รอได้เลยนะ รอเขาขับรถมา น่าจะขับรถมานะ ไม่น่าจะวิ่งหรอก ดูๆแล้วอะ มองหาไม่เจอเลยทุกคน เฮ้ย อยู่นี่ไง เหมือนเขากำลังจะขึ้นรถ โอ้โห มุมนี้ยิงไม่ได้อะ ประตูตรงนี้ก็ปิด เดี๋ยวลงไปชั้น2นะ มาละ วิ่งคนหนึ่ง จอดรับเพื่อน ข้างหน้ามีอีกครับ โอเค หมดตี้ เฮ้ย มีรถมาข้างหลังครับ เหมือนจะขับขึ้นเขานะ เอ้า จอดด้วย โอเค คนนี้คนเดียวนะ จอดวิ่งเฉยเลย จอดวิ่ง เขาน่าจะจอดวิ่งแล้วก็มางูปั๊มยาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ วงคิดว่าวงน่าจะเจ็บอยู่นะ นี่แหละ location ดี แล้วก็เราคาดการณ์ไว้ก่อนแล้วไงว่าเขาจะต้องเข้าวงทางนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปดีกว่านะครับทุกคน คนเหลือน้อยมากนะ ดักตรงนี้เขาน่าจะไม่มาแล้วแหละ เราขี่รถหาเลยดีกว่านะ เฮ้ย ขวามือยิงกันอยู่ครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะ เหมือนข้างหน้ามีคนวิ่งนะครับทุกคน ดูก่อน โห เหมือนจะเป็นงูอยู่หลังต้นไม้นะ บ้านขวามือมีรถจอดอยู่ เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึง เอ้า เขาบวกกันอยู่พอดีเลยนะ แต่ว่าแห้งไปแล้วอ่ะ นอนดูก่อนครับ เผื่อขวามือทางบ้านเนี่ยจะมีคนหนักอยู่ชั้น2 เฮ้ย มีคนวิ่งครับ โอ้โห โคตรอึดเลยอะ ไม่น็อก โอเค โอ้โห โดนไปกี่เม็ดน่ะ น่าจะเกาะ3บวก3นะ ข้างหน้ามีคนมาครับ เฮ้ย โอ้โห นิ่งๆแบบนี้ sniper อันตรายมากทุกคน ยิงยางเหรอ อย่านะ อย่านะ เรียบร้อยทุกคน ถอยดีกว่า <laughs> เขายิงรถเราอะ เดี๋ยวไม่มีรถขับเข้าวง ต้องเข้าวงตอนนี้แหละทุกคน เขาก็อยู่นอกวงนะ แล้วก็นอกวงแบบไกลมากๆเลยด้วย เดี๋ยวคิมจะเล่นแถวนี้แหละทุกคน บ้านข้างหน้านี้แหละ airdrop เราไม่เก็บนะ มีเจ้าถิ่นหรือเปล่า เสียงเงียบครับ โอเค ไม่น่าจะมีนะ ขึ้นเลย เฮ้ย โอ้โห ไอ้บ้า มาอยู่นี่ได้ยังไง เงียบเลย บนเขามีคนเล่น AW นะครับ เดี๋ยวคิมขอเก็บกระสุนเขียวเพิ่มหน่อยนะ โอเค มันมีประตูหน้าต่างอยู่ตรงนี้อะ <laughs> ไม่กล้าออกไปเก็บโล่งๆนะ ข้างบนมี AW เดี๋ยวเราหัวลั่น ปูสโมกก่อนแล้วค่อยเก็บครับ เขาจะได้ไม่เห็นหัวเรา <laughs> ไม่เห็นหัวด้วย โอเคปะ เก็บกระสุนกัน โอเค เดี๋ยวดูตรง AW ก่อนว่าอยู่จุดไหนของบนเขา เฮ้ย เจอละ นอนอยู่นะ ใส่ชุดพรางด้วย โดน2เมตรครับ ข้างหลังเราก็มา โอเค เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน เฮ้ย 2คนนะ ขับรถมาจอดหลัง AirDrop แล้วก็มี AW ด้วย โอ้โห แบบนี้ไม่กล้าวัดเลยอะทุกคน ถ้าจะวัดคือเราอย่าหยุดนิ่งนะครับ อย่าเอี้ยวตัวแล้วก็ไปยิงนิ่งๆนะ เพราะว่าหัวเราจะแบบนิ่งมากอะ แต่ว่า ไม่โดนเลย เห็นปะ แต่ว่าถ้าเราไม่นิ่งมันก็ยิงยากนะครับ แต่ว่าถ้านิ่งอ่ะสไนเข้าหัวง่ายๆเลยนะ รอก่อนครับ อีก1นาทีวงบีบนะ เขายังไม่ขยับเข้าวงนะครับทุกคน ระวังขวามือด้วย ต้นไม้โคตรเยอะ เรานอนแบบนี้อาจจะโดนยิงฟรีได้ แต่ว่าคิมนอนนานแล้วนะ แต่ก็ไม่โดนยิง น่าจะไม่มีนะครับ ระวัง2คนนี้ก่อน เดี๋ยวขึ้นรถเมื่อไหร่นี่เสร็จเราแน่ๆ ล็อกไว้แล้ว ไม่รีบเข้าวงนะ วงบีบมานี่แบบแตกหมดตี้นะบอกก่อน <laughs> เขาน่าจะรอเข้าพร้อมวงหรือเปล่า คิมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเนี่ย 20 วิจะบีบละ เขายังไม่ขยับเลย เขายิงกับตี้บนเขาอยู่ เฮ้ย ยิงน็อกด้วย 10 วิละ มา โอเค น็อกได้1ครับ วงบีบแล้ว เห็นปะ เขาจะเข้าก่อนวงบีบ แล้วเราก็ซัดรถให้ระเบิดเลย เขาจะได้ไม่มีรถเข้าวงนะ บนเขาก็มีนะครับ เดี๋ยวคิมจะขับรถเข้าไปชิดเนินนะทุกคน เนินข้างหน้า น่าจะอยู่ในขอบวงพอดี สวยงาม เพื่อนเขาตายนะครับ แต่ว่าอีกคนนึงน่าจะไม่รอดเหมือนกันอ่ะ คิดว่าวงน่าจะเจ็บมาก แล้วก็เขาไม่มีรถเข้าวงด้วยนะ ถ้าไม่มีบ้านตรงนี้บังนี้แบบ น่าจะยิงเขาได้ โอ้โห วงบีบขึ้นบนด้วย รอก่อนนะครับทุกคน ข้างหน้า มีคนวิ่งอยู่บน สโมกแล้วก็วิ่งเหรอ เฮ้ย ยิงมา โอ้โห แตกวงก่อนอ่ะ คิมไม่ทันได้คิวเลยอะ โอเค เดี๋ยวขับปักกี้วนซ้ายนะครับ น่าจะไม่มีคนนะ เพราะว่าเราอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่โดนยิงอ่ะ ซ้ายน่าจะโล่ง แต่ว่าขวามีคนแน่นอน เฮ้ย จอดตรงนี้แหละ ข้างบนมีคนนะ หลังต้นไม้ โอเค เรียบร้อยครับ เหลืออีกคนนึง เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ก็สวัสดีครับ
แวะเข้าสู่ช่วงโฆษณา OR มีร้านเติมเกมมาแนะนำ นั่นก็คือร้านจูบิโกะช็อป เติมเกม PUBG แบบใช้เมลพาสแล้วการเติมแบบเมลพาสนั้นดียังไง ก็คือราคาถูกสุดคุ้มกว่าการเติมแบบใช้ UID ID ปลอดภัยแน่นอน ไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลส่วนตัว ใช้เวลาดำเนินการไม่นาน เพียง 10-15 นาที ส่วนลดพิเศษจากช่อง เพียงบอกว่ามาจากช่อง OR96 ได้ราคาพิเศษไปเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมมาเติมกันนะ